มาสุรินทร์ทั้งทีต้องมาให้มันฮอดหมู่บ้านช้างค่ะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยมีโอกาสได้ตามคุณสามีมาเฮ็ดงานนะคะ ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวมาพักผ่อนนำเนาะจ้า ออกจากบ้านอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษเนาะจ้าเดินทางมาฮอดหมู่บ้านช้างนะคะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะทุกคนเพราะว่าแวะปั๊มดูคักขนาดเลยพอเดินทางมาฮอดหมู่บ้านช้างเนาะจ้าคุณสามีก็คือจะเริ่มเฮ็ดงานเลยนะคะ เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนาะจ้าคุณสามีเพิ่นมาถ่ายหนังอยู่หมู่บ้านช้างพอดีนะคะมื้อนี้ก็เลยมาเก็บงานค่ะพอมาฮอดแล้วนอกจากก็ต้องหา location นะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็มาเก็บงานที่เหลือค่ะมื้อนี้นะคะเฮาจะพักอยู่หม่องนี้ค่ะทุกคนโฮมสเตย์บุญเหลือนะคะ ตอนแรกคุณสามีก็ว่าจะมาถ่ายงานซื่อๆเด้อจ้าแต่พอปุ๋ยเห็นว่าหม่องนี้เป็นโฮมสเตย์เนาะค่ะแล้วก็บรรยากาศก็คือน่าอยู่มากๆนะคะ ด้านหลังของโฮมสเตย์ก็คือมีช้างแม่กับลูกแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนปุ๋ยก็อดบ่ได้เนาะค่ะที่จะมาเล่นกับช้างน้อยซะก่อนนะคะทางย่านแล้วก็ทางอยากหยอกลูกช้างนำกับปานนันจ้าถามเจ้าของเพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่าน้องอายุได้หกเดือนค่ะมื้อนี้เราก็เลยตัดสินใจเนาะจ้าพักหม่องนี้ไปซะเลยนะคะ พี่เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่ามื้อนี้มาแบบบ่ได้เตรียมโตเนาะจ้าประมาณว่าบ่ได้นัดไว้นะคะ ว่าจะเฮ็ดอีหยังกันแน่นะคะ คุณสามีเพิ่นก็จะมาถ่ายงานเนาะค่ะ เป็นพวกอาหารนะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารจากโฮมสเตย์นี่แหละเนาะค่ะ พี่เพิ่นเฮ็ดอาหารนำนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าตอนแรกที่ปุ๋ยเห็นช้างเนาะค่ะที่เขาผูกล่ามโซ่ไว้นะคะ ปุ๋ยรู้สึกสงสารมากๆเลยนะคะ คุณสามีก็เลยอธิบายให้เข้าใจเนาะค่ะว่าเป็นหยังเขาต้องผูกไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยมานี่เนาะค่ะ ก็คือจะวุ่นวายบักอย่างคักค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะค่ะมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขานะคะ ทุกคนมื้อนี้บ่ได้ซื้อกล้วยติดมือมาเลยจักหวีเนาะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหมู่บ้านช้างนี่เนาะค่ะบ่ว่าเฮาจะขับรถไปซอยใดนะคะ ก็จะเห็นช้างย่างอยู่นำทางค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแตกต่างจากทางบ้านปุ๋ยมากๆเลย ช่วงที่คุณสามีเพิ่นมาถ่ายหนังอยู่นี่เนาะค่ะ ก็คือประมาณว่าเราก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคะเราก็เลยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับสถานที่แถวนี้เนาะค่ะมื้อนี้พี่เพิ่นจะเฮ็ดต้มปลาเนาะค่ะ ก็จะไปตึกปลาจากบ่อด้านหลังนะคะ พี่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนานํค่ะ ไปหว่านแหมาแป๊บเดียวก็ได้กินปลาสดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นโฮมสเตย์ที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงกับคอนเซปต์และก็ความต้องการของปุ๋ยมากๆ เอิ้นได้ว่าเป็นการมาเฮ็ดงานที่ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ได้ความสุขพร้อมค่ะ นอกจากโฮมสเตย์หม่องนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็มีที่พักอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนคะแล้วแต่เฮาจะสะดวกเลือกพักเนาะค่ะ ที่ปุ๋ยเลือกพักอยู่หม่องนี้ก็ญ้อนว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติบ้านๆเฮาเนาะค่ะโฮมสเตย์ของเพิ่นก็น่าฮักนะคะ แล้วก็มีบริเวณแบบว่าให้เฮาย่างเล่นได้เนาะค่ะ บนบ้านของเพิ่นเนาะค่ะก็จะเป็นห้องพักคือกันนะคะ แต่ว่าบ่มีห้องน้ำในโตเนาะค่ะ แต่ว่าด้านล่างนะคะหม่องนี้ก็จะเป็นห้องพักคือกันค่ะทุกคนมีห้องน้ำในโตนะคะ คืนละห้าร้อยบาทค่ะมื้อนี้ปุ๋ยก็เลือกเป็นห้องนี้นะคะ ทุกคนคืนละห้าร้อยบาทมีอาหารเช้าให้นะคะ ห้องนี้ก็จะกว้างแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามากันสามคนนะคะพ่อแม่ลูกเนาะค่ะปุ๋ยก็จะได้นอนกับบักหลาไอดีนะคะ ทุกคนถ้าหากว่ามีโอกาสเนาะค่ะปุ๋ยอยากจะพาคุณตาคุณยายมาเที่ยวมากๆเลยนะคะ เอาไว้ให้ฮอดงานจ้างก่อนเนาะจ้าฮอดมื้อนั้นเฮาอาจสิมาก็ได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางโฮมสเตย์พี่เพิ่นเนาะจ้าก็มีชุดให้เฮาเช่านำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของชาวกุ้ยเนาะค่ะ หรือจะเอิ้นว่าชาวกล้วยเนาะค่ะ ทุกคนค่ะใสๆก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะเฮาต้องลองใส่นะคะ พอได้ลองใส่เบิ่งแล้วก็คือยังหัวเจ้าของอยู่คือกันเนาะค่ะ มันบ่คือนะปุ๋ยว่ามันก็แนมเบิ่งแปลกๆตาไปเลยเนาะค่ะด้วยความที่ว่าเฮาบ่ชินนะคะพอคุณสามีเพิ่นถ่ายงานเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อาหารที่เพิ่นเฮ็ดมานะคะเฮาก็ต้องกินค่ะบัดนี้ต้มปลาก็จะเป็นต้มปลาแบบพื้นบ้านเฮาเลยเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมีต้มปลาแล้วก็ลาบหมูนะคะพอกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเฮาก็จะไปหาถ่ายงานต่อนะคะ ทุกคนในระหว่างที่รอคุณสามีเพิ่นถ่ายงานเนาะค่ะเฮาก็เห็นช้างย่างผ่านพอดีนะคะ ต้องเอิ้นได้ว่ามีช้างทุกซอกทุกซอยอีหลีนะคะ ทุกคน แล้วบ้านเรือนของคนอยู่แถวนี้เนาะจะมีตั้งแต่หลังใหญ่ๆนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะก็แตกต่างจากทางบ้านปุ๋ยโดยสิ้นเชิงเลยนะคะเป็นได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบเศรษฐกิจดีเนาะค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ถ้าจะเอ่ยถึงจังหวัดสุรินทร์เนาะจ้ะก็คือแบบว่ามีประวัติความเป็นไปเป็นมาคือกันนะคะ สุรินทร์เป็นดินแดนคชสารว่าซั่นเนาะจ้ะตั้งอยู่ทางภาคอีสานตอนใต้เด้อจ้ะทุกคน โดดเด่นด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นเขมรไทย กุ้ย จีน แล้วก็ยวนนะคะ มีคาเฟ่เปิดใหม่เนาะจ้ะคุณสามีก็เลยพาปุ๋ยกับบักหลาไอดีนะคะ มาเล่นน้ำเนาะจ้ะแต่ว่าปุ๋ยน่ะบ่ได้ลงนะคะ ทุกคนมีแต่บักหลาเฮาเนี่ยล่ะลงไปเล่นน้ำคนเดียวค่ะ มีอาหารมีเครื่องดื่มเนาะค่ะ คาเฟ่ก็อยู่บ่ไกลจากหมู่บ้านนะคะขับรถเลยมาอีกน้อยหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ นี่ปุ๋ยยังบ่อยากเชื่อเลยค่ะว่านี่เป็นคาเฟ่นะคะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลยค่ะน่าจะเฮ็ดเป็นโรงแรมนำนะคะ ถ้าเฮ็ดเป็นที่พักนี่คือจะเหมาะมากๆเลย เล่นน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยนอกจากคุณสามีต้องไปถ่ายงานต่อนะคะ ทุกคนในระหว่างทางกลับค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะปุยกะ มาค้างคืนอยู่ที่สุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ เรามีช้างน้อยด้วย เบิ่งเป็นตาหักแห้งพี่น้องพยายามที่จะออกนะคะ เบิ่ง
ตื่นเช้ามาค่ะ ก็จะมาหาช้างน้อยก่อนเลยนะคะขี้ดื้อแฮงบักอย่างคักเบิ่งติล่ะค่ะ
<laughs> อะไรจ๊ะ เธอซนจังเลย อ๋อ
หมู่บ้านช้างเนาะจ้ะก็จะเป็นแหล่งชุมชนนะคะ ที่ชาวกุ้ยหรือว่าชาวกวยเนาะค่ะที่มีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเลยนะคะ ปัจจุบันเนาะค่ะก็เลยกลายเป็นสถานที่ที่เลี้ยงช้างขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางเนาะจ้ะของวัฒนธรรมชาวกุ้ยอีกต่างหากนะคะ โดยแต่เก่าเนาะค่ะชาวกุ้ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะคะ ที่มีทักษะในการจับช้างเนาะจ้ะแล้วก็ฝึกช้างนะคะ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะค่ะก็จะมีศูนย์คชศึกษานะคะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นำนะคะ ทุกคนบ่ว่าจะเป็นการถ่ายหนังถ่ายโฆษณาเนาะค่ะถ่ายอีหยังที่เกี่ยวกับช้างเนาะจ้ะส่วนมากแล้วคนก็สิมาถ่ายอยู่นี่แหละนะคะบ่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนาะจ้ามาพักผ่อนนะคะ มาเที่ยวชมช้างเนาะค่ะทุกคน ในแต่ละมื้อก็จะมีการแสดงช้างนำเนาะจ้าจะเป็นรอบสิบโมงแล้วก็รอบบ่ายสองโมงนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ปุ๋ยบ่ได้เบิ่งดอกค่ะ ต้องฟ้าวถ่ายงานเนาะค่ะ แล้วก็จะฟ้าวกลับบ้าน ตื่นมายามเช้ามื้อนี้เนาะจ้าปุ๋ยก็จะมาถาใส่บาตรนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าของโฮมสเตย์บอกว่าพระจะย่างผ่านยามเช้าทุกมื้อเนาะค่ะ แล้วพี่เพิ่นก็ใส่บาตรทุกมื้ออยู่แล้วนะคะมื้อนี้ปุ๋ยก็เลยอยากจะใส่บาตรนำเพิ่นค่ะ ทุกคนก็ตื่นมาถาพระตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นเด้ค่ะ พี่เพิ่นก็ได้เตรียมข้าวไว้ให้ปุ๋ยนำเนาะค่ะน่าฮักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยก็ได้เป็นนมแล้วก็ขนมเนาะค่ะ ทุกคนเอามาใส่บาตรนำเพิ่นผู้ใดอยากจะมาพักผ่อนเนาะค่ะแล้วก็ได้ฟีลบรรยากาศบ้านๆแบบนี้นะคะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ แนะนำมาหม่องนี้เลยนะคะ คลิปที่ปุ๋ยถ่ายมามื้อนี้อาจจะยาวแน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าปุ๋ยถ่ายคลิปมาเยอะมากๆเลยค่ะ จะตัดทิ้งก็เสียดายนะคะ เพราะว่าเป็นความทรงจำของปุ๋ยนำเนาะค่ะ
ยะถามณิโชติระโสยะถา
เป็นการตื่นมายามเช้าที่แบบรู้สึกสดชื่น แล้วก็รู้สึกแบบว่าสำบายใจมากๆเลยค่ะ ได้ใส่บาตรพระนะคะ ได้กรวดน้ำพร้อมเนาะค่ะ แล้วอากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน โชคดีค่ะที่มื้อนี้ฝนบ่ตกยามเช้านะคะ ได้เห็นแสงพระอาทิตย์อยู่เนาะค่ะ พอหลังจากใส่บาตรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าปุ๋ยก็จะมาชงโอวัลตินกินนะคะ อยากจะกินกาแฟอยู่คือกันค่ะ แต่ว่าบ่กล้านะคะ เพราะว่าใจสั่นค่ะ แล้วก็เป็นโรคกระเพาะอยู่นำนะคะ ช่วงนี้ สักพักหนึ่งเนาะค่ะ พี่เพิ่นก็ยกข้าวมาให้นะคะ ทุกคนเป็นข้าวต้มเนาะค่ะ บักหลายดีเฮาก็ตื่นแล้วพอดีนะคะ ตื่นสายเนาะค่ะบ่ทันใส่บาตรซ้ำ มื้อนี้ปุ๋ยก็จะมาค้างคืนหนึ่งเนาะจ้าเดี๋ยวก็จะเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ ทุกคนก่อนที่จะกลับเนาะจ้าปุ๋ยก็ว่าปุ๋ยจะแวะไปคาเฟ่อีกจักรอบหนึ่งนะคะ ไปถ่ายคลิปแล้วก็รีวิวเนาะค่ะ คุณสามีกำลังจะออกไปถ่ายงานเพิ่มเนาะค่ะขี่รถกลับมาบอกนะคะ ว่าช้างมาแล้วว่าซั่นเนาะจ้าเธอไม่ถ่ายเหรอเพิ่นว่านะคะปุ๋ยก็เลยฟ้าวแล่นออกมาหน้าบ้านค่ะ ทุกคนช้างกำลังย่างผ่านพอดีเลยนะคะสองตัวค่ะตัวใหญ่ ๆ เลย ทุกครั้งที่ช้างย่างผ่านหรือว่าขับรถไปพ้อช้างเนาะค่ะก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านเฮาบ่มีค่ะ พอกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าก่อนที่เฮาจะกลับนะคะ ก็จะแวะมาหาช้างน้อยก่อนค่ะ คุณสามีก็ไปได้กล้วยมาเครือหนึ่งนะคะ ก็จะเอากล้วยมาให้ช้างค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าบักหลายดีเฮาย้านช้างเด้อจ้าช้างฮ้องแต่ละเทื่อเนี่ยนะคะ ตกใจจนว่าอยากแล่นพุ่นละเนาะจ้า
เดินให้มันนะ
มาลูกมามา
ยืนดีๆนี่ไปใกล้ๆมัน
มามา นู่นอยู่นู่น
โน่นโน่นเห็นไหมนั่น อ่าดีเอาใหม่อ่าดีโยนให้มันแป๊บนึงอ่ะแม่ปุ๋ยทาย
มันดิบนั่นแหละมันก็มันยังไม่มีฟันแต่มันก็เคี้ยวเล่น
เดี๋ยวเล่นอ่ะเดี๋ยวที่รอแม่ปุ๋ยก่อน
แตกไหมเคี้ยวแตกไหมเนี่ย มันมีฟันฟันยังไม่ออก
มันเล่น
แต่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแตกละเอียดอยู่แต่มันโอ้มันจะกลืนไม่ให้ไง
โอ้
แต่ถ้ากล้วยสุก
ช้างน้อยของเฮาบ่ทันมีแขวอยู่ว่าซั่นเนาะจ้าน้องอายุได้แค่หกเดือนนะคะ คือจั่งกล้วยที่แบบว่ายังเหิมๆจั่งซี้เนาะค่ะบ่ทันสุกนะคะก็จะยำเล่นว่าซั่นเนาะค่ะเพราะว่ายำบ่แหลกก็จะบ่กลืนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นกล้วยสุกๆจั่งซี้เนาะค่ะก็กินได้อยู่
เริ่ม
สวัสดีครับมีปลาไก่ที่มาหาสารครับ
อ่ะเดินเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
ใกล้หน่อยใกล้ๆนิดนึง
ไปอีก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 เขามาไม่ถึงลูก
เออถึงแล้ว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 เออ ทีนึงที่ทีนึง
เก่งจังเก่งจัง
เออ หน้ามา เนี่ยก็ปุ๋ยอ่ะไม่ทันแล้ว
ค่ะ
อ่าไอดีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าป๋าหยิบให้ อ่ะแล้วก็ให้แม่ปุ๋ยถ่าย
ก่อนจะกลับเนาะจ้าพี่เพิ่นก็พาไปเบิ่งโคกหนองนาโมเดลนะคะ ทุกคนพี่เพิ่นเลี้ยงปลาไว้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งปลาของเพิ่นนะคะ พี่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาหนึ่งไร่เนาะค่ะก็จะมีบ่อปลานะคะแล้วก็มีพื้นที่สำหรับปลูกผลไม้เนาะค่ะเป็นโครงการของหลวงหั้นล่ะเนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งแล้วก็ศึกษาดูงานไว้เนาะค่ะทุกคนบัดเทื่อเฮาอยากได้เฮาอยากเฮ็ดแนวนี้นะคะ เบิ่งเอาไว้เป็นตัวอย่างไว้เป็นไอเดียค่ะ
เอาเมื่อวานปลาดุกโอ้โห
เมื่อวานแต่ผมไม่ได้เอาปลาดุกผมไปทอดตรงนั้นมันจะได้ปลาสวายปลาปลาเนื้ออ่อน อันนี้ก็เอาไปอยู่ บางทีก็ไปทอดไปลาบไปผัด
โอ้โหตัวใหญ่นะ
เออไม่ค่อยมาแต่บางบางตัวมันก็มาอยู่กินด้วยอยู่
เต็ม โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยนะ
สามพันตัวตัว ที่ที่
โอ้อบต
พชพช
พช
พัฒนาชุมชนอำเภอ
โอ้พัฒนาชุมชนอำเภอนะครับ
เออ
โอ้ดีเนาะ
ลองถามเขาดูว่าโครงการโคกน้องนาหมดหรือยัง
เออ
มันมีเราต้องมีเนื้อที่มีโฉนดให้เขาบอกว่าหนึ่งไร่ห้าไร่ สามไร่
โอ
มีพื้น้
ปลาดุกพี่เขาใหญ่มากทุกคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ประมาณสองปีนี่ล่ะจ้าแต่ว่าเลี้ยงหลายเกินไปนะคะ อาหารก็อาจจะบ่เพียงพอเนาะค่ะพื้นที่ก็อาจจะแคบไปนะคะเลี้ยงไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้าให้ลูกค้ากินนำจั่งซี้นะคะ ทุกคน ใกล้ๆหมู่บ้านช้างเนาะจ้าก็จะมีแหล่งน้ำมีแม่น้ำแบบนี้นะคะยามมื้อแลงเนาะค่ะเพิ่นก็จะเอาช้างมาอาบน้ำนะคะ อยู่บ่ฮอดยามแลงค่ะก็เลยบ่ได้เห็นฮอดช้างอาบน้ำนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศก็ดีดีดอกค่ะมื้อนี้ก็บ่แดดอีกแล้วนะคะสิครึ้มๆเนาะจ้าคือจั่งฝนสิตกนะคะ แต่ว่าท้องฟ้าก็ยังสว่างแจ่มใสอยู่ค่ะ บางคนก็บอกว่าบ้านอยู่สุรินทร์แท้ๆเนาะจ้ายังมาบ่ทันได้ฮอดหมู่บ้านช้างอยู่ว่าซั่นเนาะค่ะ มาเด้อจ้าปุ๋ยแนะนำให้มาเลยนะคะ หรือว่าจะถามมาช่วงงานช้างก็ได้เนาะจ้าบ่แน่ใจว่าเขาจัดช่วงใดนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ พอฮอดยามนั้นก็อยากจะมาอีกอยู่คือกันนะคะจักรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเงินเนาะค่ะแล้วก็ถ้าคุณสามีอยู่นะคะ จะชวนเพิ่นมาค่ะ เพราะว่าปุ๋ยบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งในพิพิธภัณฑ์ช้างเนาะค่ะ แล้วก็บ่ทันได้เบิ่งการแสดงช้างอยู่นะคะ พวกสถานที่ต่างๆ ปุ๋ยก็ยังบ่ทันได้เข้าไปอยู่เว้าง่ายๆว่ายังเลาะบ่ทันได้เบิดอยู่เนาะค่ะก็อยากรู้แล้วก็อยากเห็นนำนะคะ ก่อนที่จะกลับเนาะค่ะแวะมาให้อาหารช้างแหน่จักหน่อยนะคะเราก็บีเอากล้วยในเครือหั้นล่ะจ้ากล้วยก็บ่ทันได้สุกนะคะ
เดินเข้าไปยืดให้เขาเลย
ยังเหลือแต่หน่วยดิบๆเนาะจ้า
เข้าไปเลย เออแต่แถวนี้แหละ
มีตั้งแต่ว่าให้ยับเข้าไปใกล้ๆยับเข้าไปใกล้ๆว่าซั่นเนาะจ้าปุ๋ยละย้านช้างแหมจ้าแต่ว่าเขาก็ล่ามโซ่ไว้อยู่ดอกค่ะทุกคนแต่ว่าก็ย้านงวงเขาคือเก่าหั้นล่ะก่อนจะกลับเนาะจ้าแวะมาถ่ายรูปกับหม้องนี้ซะก่อนค่ะเอิ้นได้ว่าเป็นจุดเช็กอินเลยก็ว่าได้นะคะปุ๋ยก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งด้านในอยู่ค่ะว่ามีอิหยังแหน่เนาะเอาล่ะค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้าจั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะจ้าปุ๋ยจะกลับมาอีกแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ